ก็วันนี้ตี driver ยังดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ลมแรงมากก็ทำให้เล่นยากขึ้นตั้งแต่หลุมแรก ๆ เลยครับ แต่ว่าวันนี้เคก็ตีไม่ค่อยดีเองด้วยแหละครับ เหล็กไม่ค่อยแม่นระยะเหมือนแบบมันไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ครับแล้วพัตต์ก็ speed กับ line ไม่ไม่ค่อยดีครับวันนี้ คือปกติตอนบ่ายจะลมแรงกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าสนามนี้ตั้งแต่เคมาถึงรอบเช้าลมแรงกว่าครับ ก็คือวันนี้ลมแรงกว่าเมื่อวานเยอะเคก็ตียากกว่าเดิมหน่อยครับ ก็วันแรกก็ดีมากครับ ตอนนี้เคก็เป็นผู้นำร่วมอยู่ก็พอใจครับ ยังอยู่ใน good position ที่จะคว้าแชมป์ได้ครับ จริงๆก็หวังว่าคือวันแรกเคเริ่มมาดีแล้วใช่ไหมครับ วันที่สองเคก็จริงๆอยากพยายามให้แบบเอ่อ advantage ให้มากกว่านี้นิดนึง แต่ว่าในวันที่ตีไม่ดีและลมแรงเคยังนำอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ครับก็เคต้องตีเหล็กให้แม่นกว่านี้นิดนึงครับ แล้วก็พัตต์ให้ดีกว่านี้ครับ ก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงอะเพราะเคก็ไม่รู้คนอื่นจะตียังไง แต่ว่าก็มีความมั่นใจอยู่ครับ ก็ก็ตั้งเป้าไว้จะเอาแชมป์ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เชียร์และขอให้ตามเชียร์เคไปครับผมครับ